สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องความหมายของคำว่าอลัชชีหรือว่าภิกษุที่ปฏิบัติตัวแย่กับพระภิกษุที่ดีว่ามีนิยามอย่างไรบ้างจากข่าวในสังคมออนไลน์ที่มักจะมีข่าวพระภิกษุประพฤติตัวไม่เหมาะสมและโลกติเตียนอยู่เสมอนะฮะโดยคำว่าอลัชชีนั้นความหมายจากพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานแปลว่าไม่อายไม่ละอายนอกรีตซึ่งในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงภิกษุที่ละเมิดพุทธวินัยที่บัญญัติเอาไว้และก็ยังหน้าด้านบวชอยู่ต่อนะฮะส่วนคำว่าปริพาชกแปลว่านักบวชผู้ชายในอินเดียนอกพระพุทธศาสนาส่วนเพศหญิงใช้คำว่าปริพาชิกาโดยพระพุทธเจ้าในชาติก่อนเนี่ยก็เคยบวชเป็นปริพาชกเช่นกันครับไม่ได้มีความหมายในเชิงลบเหมือนอลัชชีนะฮะแล้วอีกคำก็คือคำว่าเดรัจฉีแปลว่านักบวชภายนอกพุทธศาสนาในอินเดียสมัยพุทธกาลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธเจ้าเพราะว่าเสียผลประโยชน์ในราชสำนักและก็มักจะชอบแอบเนียนปลอมบวชเป็น spy พอในภายหลังแล้วหากเดรัจฉีจะมาขอบวชในพุทธศาสนาแล้วก็ต้องมารับการฝึกเพื่อตรวจสอบว่าเลื่อมใสจริงไม่จริงไม่ได้มาเป็น spy แล้วทำเรื่องเสื่อมเสียนะฮะดังนั้น3คำนี้เนี่ยก็มีเพียงคำว่าปริพาชกที่หมายถึงนักบวชภายนอกพุทธศาสนาเท่านั้นส่วนอลัชชีเนี่ยใช้เรียกภิกษุที่ประพฤติตัวชั่วผิดกับเดรัจฉีที่หมายถึงศัตรูของพุทธศาสนานะฮะโดยในสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธองค์ได้เปรียบเทียบอลัชชีเหล่านี้กับนกกากหรือว่านกกาซึ่งเป็นสัตว์ที่นิสัยไม่ดีนักในกากสูตรพระองค์ได้ตรัสถึงนิสัยเสียของกาว่าประการที่1เป็นสัตว์ที่มักกำจัดคุณความดีของผู้อื่น 2. คะนอง 3. ทะเยอทะยาน 4. กินจุ 5. หยาบช้า 6. ไม่มีกรุณา 7. อ่อนแอ 8. มักร้อง 9. หลงลืมสติ 10. สั่งสมของกินเมื่อนกกามีนิสัย10ประการนี้ฉันใดแล้วพระภิกษุที่ทำตัวชั่วก็มีนิสัยจากกาฉันนั้นครับตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขออธิบายแทรกนิดหนึ่งนะครับว่านกกาในพระสูตรนี้เนี่ยเรียกว่านกกากครับโดยกากคำนี้เนี่ยก็เป็นคำเดียวกับคำว่ากากเดนและไม่ใช่แต่อินเดียที่มองกาในแง่ลบเท่านั้นนะครับความเชื่อทางตะวันตกเนี่ยเขามองว่านกกาเนี่ยเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับความตายด้วยอย่างในความเชื่อเคลติกเนี่ยนกกาเนี่ยก็เป็นบริวารของเทพีมอริแกนและก็ยังเป็นสัตว์บริวารของเฮราชายาของซูสที่มีนิสัยหึงแรงและโมโหร้ายนะฮะแต่ว่าบางกลุ่มความเชื่อเนี่ยก็มองว่านกสกุลกาเนี่ยเป็นสัตว์มงคลนะฮะกาชนิดนี้เนี่ยเรียกว่าเรเว่นที่มีขนาดใหญ่กว่านกกาหรือว่าโครมากโดยเรเว่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริวารของจอมเทพโอดีนสื่อถึงปัญญาความทรงจำความรู้แจ้งก็อาจจะเป็นไปได้ว่านกกากในอินเดียเนี่ยน่าจะมีนิสัยเกรี้ยวกราดกว่านะฮะอาจจะต่างจากเรเว่นที่ชาวไวกิ้งได้สัมผัสก็เป็นได้ครับและจากพุทธพจน์กากสูตรนี้จึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพวาดภิกษุสันดานกาผลงานโดยคุณอนุพงษ์ จันทรจิตรกรผู้ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งในการประกวดผลงานศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ 53 ประจำปี 2550 ครับ โดยผลงานภาพภิกษุสันดานกานี้เนี่ยก็ได้มากลายเป็นประเด็นอื้อฉาวคล้ายกับกรณีพระพุทธรูปหัวอุลตร้าแมนเมื่อไม่นานมานี้เองครับ คือในตอนนั้นเนี่ยศูนย์พิทักษ์พุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านโดยให้เหตุผลว่าจีวรเนี่ยเป็นของสูงนะ ไม่สมควรห่มสุนัขหรือว่าเดรัจฉานในภาพการแสดงภาพเขียนดังกล่าวจึงนับเป็นการลบหลู่คณะสงฆ์และบ่อนทำลายพุทธศาสนาด้วย และทางศูนย์ก็ยังตำหนิคณะกรรมการที่ให้รางวัลผลงานชิ้นนี้ด้วย แต่ว่าทางจิตรกรเนี่ยก็ได้ชี้แจงว่าได้วาดตามอุปมาตามพระไตรปิฎกและต้องการวิจารณ์พฤติกรรมของมารศาสนาในคราบพระสงฆ์ซึ่งเป็นการฝากบ่อนทำลายพุทธศาสนาตัวจริงครับ ตนจึงวาดภาพภิกษุสันดานกาออกมาในลักษณะที่เหมือนเปรตเต็มไปด้วยการเสพเมถุนและไสยศาสตร์ดังข่าวที่ปรากฏครับ และนอกจากนี้ในมหาศีล พระพุทธองค์ทรงห้ามภิกษุหาเลี้ยงชีพด้วยการทำเดรัจฉานวิชาอีกด้วย โดยปกติคำว่าเดรัจฉานวิชาเนี่ยก็อาจจะได้ยินในเรื่องร่างทรงขุนพันจอมขมังเวทหรือว่าเกม Home Sweet Home เป็นต้นนะฮะ โดยคำว่าเดรัจฉานเนี่ยก็มาจากภาษาบาลีคำว่าตีรัจฉานที่แปลว่าผู้ไปตามแนวขวางหรือว่าสัตว์เดรัจฉานรวมไปถึงเรื่องที่ขัดขวางมรรคผลนิพพานไม่ได้นำสัตว์ออกจากทุกข์ก็ได้ ดังนั้นคำว่าเดรัจฉานวิชาก็คือ วิชาที่ขัดขวางมรรคผลนิพพานไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการละกิเลสอันไปสู่การพ้นทุกข์ของพุทธศาสนานะฮะคือถ้าหากหมกมุ่นเนี่ยก็จะยังคงเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไปครับ ซึ่งตามพระไตรปิฎกสำนวนแปลของมหาจุฬาก็ได้มีการกล่าวถึงเดรัจฉานวิชาทั้งในพรหมชาลสูตรและสามัญญผลสูตรว่าเป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายควรเว้นขาดเพราะถือว่าเป็นการเลี้ยงชีพผิดเหมือนเช่นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่ทำเพื่อแลกกับการขอข้าวชาวบ้านกินเท่านั้น โดยเดรัจฉานวิชาเหล่านั้นเนี่ยก็มีดังนี้ครับได้แก่ทำนายอวัยวะทำนายตำหนิทำนายโชคลางทำนายฝันทำนายลักษณะทำนายหนูกัดผ้าทำพิธีบูชาไฟ พิธีเบิกแว่นเวียนเทียน พิธีซัดแกลบบูชาไฟ พิธีซัดรำบูชาไฟ พิธีซัดข้าวสารบูชาไฟ พิธีเติมเนยบูชาไฟ พิธีเติมน้ำมันบูชาไฟ พิธีพ่นเครื่องเซ่นบูชาไฟ พิธีผลิกรรมด้วยเลือด วิชาดูอวัยวะ วิชาดูพื้นที่ วิชาการปกครอง วิชาทำเสน่ห์เวทมนต์ไล่ผี วิชาตั้งศาลพระภูมิ วิชาหมองู วิชาว่าด้วยพิษ วิชาว่าด้วยแมงป่อง วิชาว่าด้วยหนู วิชาว่าด้วยเสียงนก วิชาว่าด้วยเสียงกา วิชาทายอายุ วิชาป้องกันลูกศร วิชาว่าด้วยเสียงสัตว์ร้อง ทำนายลักษณะแก้วมณี ลักษณะผ้า ลักษณะไม้พลอง ลักษณะสัตรา ลักษณะดาบ ลักษณะศร ลักษณะธนู ลักษณะอาวุธ ลักษณะสตรี ลักษณะบุรุษ ลักษณะเด็กชาย ลักษณะเด็กหญิง ลักษณะทาสชาย ลักษณะทาสหญิง ลักษณะช้าง ลักษณะม้า ลักษณะกระบือ ลักษณะโคอุสภะ ลักษณะโคสามัญ ลักษณะแพะ แกะ ไก่ นกกระทา ลักษณะตัวเงินตัวทอง ลักษณะตุ้มหู ลักษณะเต่า ลักษณะมฤค ดูฤกษ์ยาตราทัพว่าพระราชาจักเสด็จหรือไม่ พระราชาในอาณาจักรจะทรงยกทัพเข้าประชิด พระราชานอกอาณาจักรทรงล่าถอยหรือว่าทรงยกทัพเข้ามาประชิดรวมไปถึงดูฤกษ์ว่าพระราชาองค์นั้นองค์นี้เนี่ยจะแพ้หรือชนะ การพยากรณ์ว่าจะมีจันทรคราสสุริยคราสนักกษัตริย์คราสดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะโคจรถูกทางหรือว่าผิดทาง ดาวนักกษัตริย์โคจรถูกทางหรือว่าผิดทาง จะมีอุกกาบาตดาวตกแผ่นดินไหวฟ้าร้อง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดาวนักกษัตริย์จะขึ้นตกมัวมองแจ่มกระจ่าง ก็เหมือนกับหมอดูในยุคปัจจุบันนะฮะที่ชอบบอกว่าจันทรคราสสุริยคราสหรือว่านักกษัตริย์คราสเนี่ยจะมีผลอย่างนี้นะ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์หรือว่าดาวนักกษัตริย์เนี่ยโคจรถูกก็จะมีผลอย่างนี้ โคจรผิดเนี่ยก็จะมีผลอย่างนี้ อุกกาบาตดาวตกแผ่นดินไหวฟ้าร้องเนี่ยก็จะมีผลอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวนักกษัตริย์ขึ้นตกมัวมองแจ่มกระจ่างเนี่ยก็จะมีผลแบบนี้นะ พยากรณ์ว่าฝนจะดีฝนจะแล้งจะหาภิกษาหารได้ง่ายหรือว่ายาก จะมีความสงบร่มเย็นหรือว่าจะมีภัย จะมีโรคหรือว่าไม่มีโรค การคำนวณด้วยการนับนิ้วคิดในใจ หรือว่าอนุมานด้วยสายตาเป็นต้น วิชาฉันทลักษณ์และโลกายตศาสตร์ ให้ฤกษ์อวาหามงคล ฤกษ์งานแต่งงานฤกษ์เรียงหมอนฤกษ์หย่าร้างฤกษ์รวบรวมทรัพย์ฤกษ์ใช้จ่ายทรัพย์ทำให้โชคดีทำให้เคราะห์ร้าย ให้ยาพดุงครรภ์ไร่มนต์ทำให้ลิ้นแข็งคางแข็งทำให้มือสั่นคางสั่นหูอื้อ เป็นหมอดูลูกแก้ว ใช้หญิงสาวเป็นคนทรง ใช้หญิงประจำเทวาลัยเป็นคนทรง บวงสรวงดวงอาทิตย์และเท้ามหาพรหมไร่มนต์พ่นไฟทำพิธีเรียกขวัญทำพิธีบนบาน พิธีแก้บนไร่มนต์ขับผี ตั้งศาลพระภูมิทำกระเทยให้เป็นชาย ทำชายให้เป็นกระเทย ทำพิธีปลูกเรือน บวงสรวงพื้นที่ พ่นน้ำมนต์ รดน้ำมนต์ บูชาไฟ ปรุงยาสำรอก ยาถ่าย ยาแก้โรคลมตีขึ้นเบื้องบน ยาแก้โรคลมตีลงเบื้องต่ำ ยาแก้ปวดศีรษะ น้ำมันหยอดหู ยานัด ยาหยอดตา ยาป้ายตาเป็นหมอตาหมอผ่าตัด หมอรักษาเด็ก การให้สมุนไพรและยา การใส่ยาแล้วล้างออกเมื่อโรคหาย ส่วนอริยบุคคลรวมถึงพระโคดม เว้นขาดจากการเลี้ยงชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเหล่านี้แล้วครับ บางท่านเนี่ยก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วพวกปรุงยารักษาโรคเนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาได้ยังไงนะฮะ ก็ต้องสังเกตนะครับว่าพระพุทธเจ้าเจาะจงว่าเป็นการทำเพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นนะฮะ คือทำแล้วเนี่ยก็ต้องไม่เอากำไรด้วย และในบริบทนี้เนี่ยก็อารมณ์ยาผีบอกอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง ไม่ได้ปรุงยาด้วยหลักของอายุรเวทที่ใช้สมุนไพรแบบหมอชีวกะโกมารภัจนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากไม่ได้ทำเลี้ยงชีพแต่เจตนาเพื่อรักษาโรคโดยไม่คิดหากำไรเนี่ยก็ไม่นับเป็นการทำเดรัจฉานวิชาครับ และนอกจากเดรัจฉานวิชาแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของเดรัจฉานคาถาที่แปลว่าเรื่องเม้ามอยยุ่งเรื่องชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายที่คุยไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการดับทุกข์ครับได้แก่ เรื่องราชา เรื่องโจร เรื่องมหามาตย์เรื่องกองทัพ เรื่องภัย เรื่องการรบ เรื่องข้าว เรื่องน้ำ เรื่องผ้า เรื่องที่นอน เรื่องดอกไม้ เรื่องของหอม เรื่องญาติ เรื่องยานพาหนะ เรื่องหมู่บ้าน เรื่องนิคม เรื่องนคร เรื่องชนบท เรื่องสตรี เรื่องบุรุษ เรื่องคนกล้าหาญ เรื่องตรอก เรื่องท่าน้ำ เรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว เรื่องเบ็ดเตล็ด เรื่องโรค เรื่องทะเล เรื่องความเจริญและความเสื่อม การเม้ามอยเรื่องชาวบ้านเนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะฮะ สาเหตุที่เรื่องพวกนี้เป็นเดรัจฉานคาถาเพราะว่ามีแต่ความฟุ้งซ่าน และก็ไม่ใช่ทางดับทุกข์นั่นเองครับ โดยบริบทนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าพูดกับพระภิกษุที่ปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นเท่านั้น เพราะว่าฆราวาสผู้ครองเรือนย่อมต้องมีการคุยเรื่องพวกนี้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทรงสั่งห้ามภิกษุทำเดรัจฉานวิชานั่นก็เพราะว่าวิชาสายต่ำเหล่านี้เนี่ยก็มี side effect ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาถรรพ์และก็แรงครู โดยคนที่มีวิชาทางไสยศาสตร์แก่กล้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสน่หยาแฝดเสกหนังควายเสกตะปูเข้าท้องผู้อื่น หรือว่าใช้มนตราบังคับวิญญาณภูตผีไปเข้าสิงผู้อื่น ซึ่งเดรัจฉานวิชาเหล่านี้เนี่ยก็จะมีข้อห้ามหรือว่าข้อปฏิบัติกำกับอยู่เสมอนะฮะ ถ้าหากละเมิดหรือว่าผิดครูแล้วก็จะก่อให้เกิดโทษหนักเลย บางรายเนี่ยก็โดนเดรัจฉานวิชาของตัวเองเนี่ยกัดกินจนเป็นปอบได้เลยครับ โดยการเลี้ยงชีพโดยเดรัจฉานวิชานั้น พระศาสดาเนี่ยห้ามแต่เพียงภิกษุเท่านั้นไม่ได้ห้ามฆราวาสนะฮะ พระองค์เนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าวิชาไสยศาสตร์เนี่ยไม่ได้มีจริงนะฮะ เพียงแต่ไม่ให้พระสงฆ์เนี่ยไปข้องเกี่ยวจนเป็นอันไม่ปฏิบัติธรรมพอดีครับและเนื่องจากเดรัจฉานวิชาเนี่ยจัดเป็นมิจฉาชีวะ เป็นการเลี้ยงชีพที่ผิดขวางทางมรรคผลนิพพานชัดเจนมาก ดังนั้นเนี่ยอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันรวมถึงพระสัมมาสัมพุทธะย่อมไม่ข้องเกี่ยวกับเดรัจฉานวิชาเหล่านี้แน่นอนครับ ส่วนในพระวินัย หากภิกษุรูปใดแสดงฤทธิ์แล้วมีความผิดคืออาบัติทุกกฎนะฮะ และใครที่อวดอุตริเนี่ยก็จะถึงขั้นอาบัติปาราชิก ขาดจากความเป็นสงฆ์และสึกสถานเดียวครับ และนอกจากอริยบุคคลจะไม่ทำเดรัจฉานวิชาแล้ว ยังมีสิ่งที่เรียกว่าอนุตตริยะ6ประการ แปลว่าความประเสริฐทั้ง6ซึ่งมีดังนี้ครับ 1. ทัศนานุตตริยะ คือการที่บุคคลหนึ่งเนี่ยได้เห็นพระพุทธเจ้าและพระสาวกแล้ว ก็มีความเลื่อมใสต้องการเอาอย่างบ้าง เกิดความเจริญงอกงามแห่งจิตใจ มีจิตตั้งมั่นศรัทธาไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยแทนที่จะแห่ไปดูช้างแก้วม้าแก้วแก้วมณีศักดิ์ของใหญ่ของเล็กบ้าง ที่สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยชอบจัดแสดงโชว์หาเลี้ยงชีพ ซึ่งล้วนแต่เป็นกิจที่เลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อดับกิเลสจิตสงบระงับเพื่อการตรัสรู้เพื่อพระนิพพานครับ 2. สวนานุตริยะ คือการได้สดับฟังธรรมะอันยอดเยี่ยมจากพระพุทธเจ้าหรือว่าพระสาวกแทนที่จะไปฟังเสียงกลองบ้างเสียงพิณบ้างเสียงเพลงขับร้องบ้างเสียงสูงเสียงต่ำบ้างรวมถึงฟังคำสอนของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่มีความเห็นผิดปฏิบัติผิดเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนที่ไม่เกี่ยวกับการบรรลุพระนิพพานครับ 3. ลาภานุตริยะ คือการได้ลาภอันยอดเยี่ยมนั่นคืออริยทรัพย์หมายถึงธรรมะจากพระพุทธเจ้าพระสาวกอันประเสริฐกว่าการได้บุตรภรรยาทรัพย์สินเงินทองถูกหวยอะไรพวกนี้นะฮะหรือได้จากพราหมณ์ที่เห็นผิดปฏิบัติผิดล้วนแต่เป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ซึ่งไม่เกี่ยวกับการบรรลุพระนิพพานครับ 4. สิกขานุตริยะ คือการศึกษาอันดีเยี่ยมในการฝึกอบรมอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าแทนที่จะไปศึกษาศิลปะเกี่ยวกับช้างบ้างม้าบ้างรถบ้างธนูบ้างดาบบ้างศิลปะสูงต่ำบ้างหรือว่าศึกษากับสมณพราหมณ์ที่เห็นผิดปฏิบัติผิดเป็นต้นเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่เกี่ยวข้องกับการบรรลุนิพพานครับ 5. ปริจริยานุตริยะ คือการได้บำรุงรับใช้อริยบุคคล พระพุทธเจ้าพระสาวกไม่ใช่แค่ที่บวชนะครับแต่ว่าฆราวาสที่บรรลุธรรมเนี่ยก็นับนะฮะแทนที่จะไปนั่งบำรุงกษัตริย์บ้างสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เห็นผิดเป็นต้นเพราะเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่เกี่ยวกับการดับทุกข์และบรรลุนิพพานครับ 6. อนุสตานุตริยะ คือการได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระสาวกแทนที่จะไประลึกถึงการได้บุตรภรรยาการได้ทรัพย์หรือไประลึกถึงพราหมณ์ที่เห็นผิดเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์นั่นเองครับและนอกจากนี้เนี่ยพระองค์ก็ได้เอ่ยถึงสาเหตุของความเสื่อมของพระสัทธรรมดังนี้ครับว่าจะมีพวกภิกษุที่แสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรมจะมีพวกที่บิดเบือนสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัยก็ฉันจะทำแบบนี้ใครจะทำไมและมีพวกที่แสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าไม่ใช่วินัยแสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าพระพุทธเจ้าสอนนะก็พวกคำคมธรรมะเขียนหนังสือบิดเบือนไปเรื่อยๆนะฮะอันไหนที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้สอนนะฮะอันไหนที่พระพุทธเจ้าให้ทำเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ทำอันไหนที่พระองค์บัญญัติเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้บัญญัติส่วนที่ไม่ได้บัญญัติก็บอกว่าบัญญัติไว้ภิกษุพวกนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้มหาชนเสื่อมเสียสร้างแต่ความฉิบหายไม่ก่อประโยชน์เกื้อกูลประชาชนมีแต่สร้างความทุกข์ให้ทั้งมนุษย์และเทวดานอกจากต้องประสบวิบากกรรมชั่วแล้วก็ยังได้ชื่อว่าทำให้พระสัทธรรมอันตรธานหายไปอีกด้วยครับโดยคนที่สอนผิดเนี่ยพระองค์เรียกว่าเรียกร้องหาศาสดาเพื่อความเป็นศัตรูส่วนองค์ไหนสอนถูกได้ชื่อว่าเรียกหาพระศาสดาเพื่อความเป็นมิตรโดยได้ทรงกำชับพระอานนท์ว่าพวกเธอทั้งหลายจงเรียกหาพระตถาคตด้วยความเป็นมิตรอย่าได้ทำตัวเป็นข้าศึกกับพระองค์เลยเราจะไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทนุถนอมอุปมาเหมือนพวกช่างหม้อทำกับหม้อที่ยังเปียกและดิบอยู่ก็จะขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุดเช่นเดียวกันเราจะชี้โทษแล้วชี้โทษอีกผู้ใดที่เห็นมรรคผลเป็นแก่นสารแล้วผู้นั้นจะสามารถทนการชี้โทษอยู่ได้เราควรมองคนที่คอยชี้โทษของเราว่าเป็นผู้มีปัญญาที่คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไปและมองว่าคนที่คอยชี้โทษเนี่ยเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์คนผู้นั้นคือบัณฑิตคบได้ไม่มีเสื่อมเลยฉันใดก็ฉันนั้นครับเอาละครับสำหรับเรื่องราวของพระดีพระเลวในนิยามของพระพุทธเจ้าก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนสำหรับแฟนเพจ Facebook เพื่อให้เห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ